เคยสมัคร CGM ไหมเฮ้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ การสมัคร BNK48 หรือว่า CGM48 ก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็น BerryBNK48 Fourth Generation ค่ะ ก็คือ สมัครรอบแรกก็คือ CGM รุ่น1คือจะแบบตั้งใจจะสมัครแต่ว่าเป็นไง สมัครไม่เป็น คือเขาให้กดลิงก์แล้วก็ คือเขาให้ไปตรงไอ้มันเป็นเว็บไซต์ใช่ไหม BNK หรือว่า cgm.audition แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ต้องไปกรอกอีเมล เสร็จปุ๊บก็ต้องไปเข้าไปที่อีเมล เพื่อไปกรอกใบสมัคร แล้วก็ส่งใบสมัคร เสร็จปุ๊บยังไง สมัครไม่เป็นไง ทำเองคนเดียวตอนนั้นไม่ได้บอกใครเลย นึกว่าแบบตอนแรกนึกว่าแม่จะไม่ให้อะไรก็เลยไม่ได้บอกแม่ก็เลยสมัครกรอกอีเมลไปเสร็จปุ๊บไม่ได้เปิดดู ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้เข้าไปดูในไอ อีเมลอะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ใช่ ตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นก็แบบรู้สึกว่ายังไม่ได้แบบชัดเจนว่าอยากเป็นขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นสมัครเป็นไง แล้วพอเสร็จปุ๊บ ก็ไปเรียนรุ่น3มาแล้วก็ไปดูมันมีขึ้นใน YouTube ว่าวิธีการสมัครอะไรอย่างนี้มันก็บอกว่านี่ไปกรอกอีเมลนะ เสร็จปุ๊บ ไปดูในอีเมล แล้วก็ไปกรอกใบสมัครเบลก็เลย realize ว่า อ๋อ ตอนนั้นที่ CGM เบลลี่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ก็คือเพราะว่าไม่ได้ไปดูในอีเมล ตอนนั้นอยู่ม.2 เอง แต่ว่าเป็นตอนเป็นรุ่น4นี่แหละ ก็ได้ละ ตอนนี้แบบ17 18ใช่ไหม ก็ โอเค แบบ อยู่ใน เวลาที่เหมาะสม ใช่